นี่นะครับทางเข้าเมืองด่านนอกนะครับ เมื่อก่อนในรถจะต้องเข้าทางนี้นะแล้วก็ไปทะลุข้างหน้า ตรงนี้เคยเป็นจุดเช็คอินนะครับ เป็นรูปปั้นหมีแพนด้านะครับ แล้วก็เป็นเมืองจีนจำลองอะไรอยู่ข้างในนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องยาแบล็กนะครับหายกันไปนานเลยนะครับกับช่องของผมเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมติดเรียนหนังสือนะครับก็เลยไม่มีเวลาว่างในการทำคลิปเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปเอ่อ จะพาไปดูเมืองด่านนอกนะครับเมืองเมืองนี้เนี่ยเคยเป็นเมืองที่คึกคืนมากนะครับแต่ว่าพอเจอสถานการณ์โควิดนะครับมาเลไม่ได้เข้ามาฝั่งไทยมันก็เลยทำให้เมืองนี้เงียบลงนะครับผมจะพาไปดูบรรยากาศของเมืองด่านนอกในค่ำคืนนี้นะครับไปดูกันเลย Let's go เดี๋ยวขอปิดบ้านก่อนนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอไฟแดงแล้วเลี้ยวขวาไปด่านนอกนะครับตอนนี้อยู่ที่อำเภอสะเดา โอเคไฟเขียวพอดีวะ โรงงานยาวมากเลยยาวจริงนั่นนะ ยาวนั้น นี่นะครับทางเข้าเมืองด่านนอกนะครับเมื่อก่อนในรถจะต้องเข้าทางนี้นะแล้วก็ไปทะลุข้างหน้าตรงนี้จะเป็นเหล็กกั้นไว้แต่เดี๋ยวนี้เขาเปิดทางให้แล้วนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ไอ แถวข้างหน้าถนนนี้นะจะเต็มไปด้วยแสงสีนะครับสวยงามมากด่านนอกเหมือนกับเมืองหาดใหญ่นะครับตรงนี้เคยเป็นจุดเช็คอินนะครับเป็นรูปปั้นหมีแพนด้านะครับ เอ่อแล้วก็เป็นเมืองจีนจำลองอะไรอยู่ข้างในนี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้เขาไม่ให้เข้าเป็นโควิดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ นะครับอย่างที่ในรูปที่ทุกคนได้เห็นด้วยนะครับเมื่อก่อนมันคึกคืนประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็เมื่อก่อนนะครับเนี่ยบริเวณนี้จะเป็นโรงแรมที่มีไฟมีแสงสีนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องปิดไปนะครับเพราะว่า ลูกค้าและก็นักท่องเที่ยวไม่มีนะครับ สวยงามมากเมืองด่านนอก นี่ครับเมื่อก่อนบริเวณนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับที่ที่มืดๆเนี่ยที่ผมชี้เนี่ยเมื่อก่อนมันจะเป็นร้านค้าเต็มเลยนะครับเมื่อก่อน ดู นี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มืดไปหมดเลยนะครับ บรรยากาศเมืองด่านนอก นี่ครับนี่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 นะเป็นร้านใหญ่ๆอยู่เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นหลายร้านมากนะครับ ให้อารมณ์เหมือนกับประเทศมาเลเซียเลยนะครับร้านอาหารเขาเนี่ย แล้วก็ความคึกคืนบรรยากาศเมื่อก่อนก็ให้อารมณ์เหมือนกับเมืองหาดใหญ่ครับ อาจจะมีเสียงลมแทรกซ้อนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้ไมค์นะครับ ผมใช้กล้องสดๆจากมือถือถ่ายนะครับ และข้างหน้านั้นก็จะเป็นด่านที่เข้าไปในมาเลนะครับ โน่หน้าจอตรงไหน เมื่อก่อนมันจะคึกคืนกว่านี้นะครับทุกอย่างแสงสีสวยงามมากนะครับ นี่ซอยแต่ละซอยนะครับเป็นซอยที่นักท่องเที่ยวมาเลเซียเขาท่องเที่ยวกันทั้งนั้นนะครับนี่
เร็วไปภาพ
นี่ครับก็มีโรงแรมนี่นะครับ นี่โรงแรมหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นโรงแรมเมื่อกี้ซอยเมื่อกี้จะเป็นซอยที่ท่องเที่ยวครับ
ภาพเร็ว
เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะครับที่หมีแพนด้าว่ามันเข้าได้อีกไหมแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมไปเนี่ยมันเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่า สถานการณ์โควิด เข้าไม่ได้นะ
อืม
เข้าไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวก็จอดจอด บอกทางเข้านะ
นี่ครับเข้าไม่ได้ครับแล้วก็นี่ก็เป็นทางเข้าไปนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขาปิดแล้ว รูปปั้นแสงสีอะไรเขาปิดหมดเลยนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นร้านค้านะครับผมก็เคยมาค้าขายอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ร้านของผมอยู่ล็อตแรกเลยนะครับ หัวมุมสุดเลยครับนี่คือร้านเก่าของผมครับผมก็เคยมาค้าขายอยู่ที่นี่ครับ เมื่อก่อนเวลาทัวร์ลงทีนะโอ้โหขายดีมากตรงนี้ บรรยากาศมันก็มีเท่านี้ครับด่านนอกมันเงียบมากเลยนะครับเรียกว่าแทบจะจำบรรยากาศเก่าๆของด่านนอกไม่ได้เลยนะครับมันเงียบมาก ครับทางออกด่านนอกนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็กลับเข้าสู่เมืองปะดังเบซาแล้วนะครับนี่ครับ ทางเข้ามาเลยอีกทางนึงนะครับนี่คือด่านศุลกากรปะดังเบซานะครับ ไม่ได้เข้านานแล้ว เดี๋ยวแถมให้อีกนิดนึงนะครับ จะให้ชมบรรยากาศเมืองประดังนิดนึง เงียบเหมือนกันเลยครับ เมื่อก่อนประดังก็คึกคืนเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่คือตลาดโต้รุ่งประดังเบซานะครับ เงียบมากเมื่อก่อนเนี่ยสองข้างทางเนี่ยเต็มไปด้วยร้านค้าร้านอาหารนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันเงียบไปแล้ว มันก็ยังพอมีบ้างแต่มันก็แบบเงียบลงไปเยอะเหมือนกัน โควิดเนี่ยส่งผลกระทบให้กับทุกจังหวัดแล้วก็ทุกเมืองเลยนะครับ ผมว่าอย่างนั้นนะนี่ ครับก็คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่คลิปที่ผมทำครั้งนี้มันไม่ได้มีเนื้อหาที่แน่นพอนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปรีวิวสถานที่นะ และผมไม่ได้จะพาไปให้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ที่นั้น ผมบอกแล้วว่าผมจะพาไปดูบรรยากาศเฉยๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ยังไงก็รอติดตามดูผลงานของผมต่อไปนะครับ ผมจะพยายามทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ